สวัสดีครับ วิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครูหนุ่มครูศุภชัยดาบุตร ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ ครูหนุ่มก็จะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ เรื่องของการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นในวิชาวิทยาการคำนวณ เด็กๆอย่าเพิ่งซีเรียสนะครับ เพราะว่าการเขียน โปรแกรมตรงนี้ก็คือการเขียนเกมนั่นเองนะครับ ไปดูกันเลย องค์ประกอบของการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ ก็คือที่เราจะเรียนรู้กันก็คือ การเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะครับ การเขียนโปรแกรมด้วย Search นะครับ แล้วก็สนุกกับการเขียนโปรแกรม และอีกหัวข้อหนึ่งก็คือการตรวจสอบความผิดพลาดของโปรแกรมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เด็กๆมีสมาร์ทโฟนของคุณพ่อคุณแม่หรือว่ามีคอมพิวเตอร์อยู่ที่บ้านนะครับ ก็ให้เข้าที่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เข้าตอนไหนก็ได้ นะครับ เราจะเข้าจากมือถือก็ได้ เข้าจากคอมพิวเตอร์ เข้าจาก iPad ก็ได้ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ที่ครูหนุ่มขีดเส้นใต้ไว้ นะครับ พิมพ์ให้หมดทุกตัวนะครับ H T T P S นะครับ โคลอน แล้วก็ backslash สองครั้ง แล้วก็พิมพ์ด้วย C O D E O R G นะครับ เอาตามนี้เลยนะครับ ค่อยๆไปนะครับ เมื่อเด็กๆเข้าไปได้แล้วนะครับ เราก็เขาจะมีให้เลือกนะครับ ระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ เราก็เลือกภาษาไทยก็ได้นะครับ หรือใครอยากเรียนรู้เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ในที่นี้ครูหนุ่มแนะนำให้เป็นภาษาไทยก่อนเนาะนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ ให้นักเรียนเลือกคอร์สที่สอง นะครับ อันนี้ครูหนุ่มขออธิบายก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวเด็กๆค่อยไปฝึกทำทีหลังก็ได้นะครับ อันนี้เป็นอะไรครับ พอเราเข้าไปคอร์สที่สองแล้วเราจะเจอหน้าตาของเกมก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นการอะไรครับ ปกติเราจะเป็นผู้เล่นเกมถูกไหมครับ แต่ตอนนี้เราเป็นผู้กำหนดให้ตัวเกมมันเดินนะครับ อย่างตัวเนี้ยนะครับ เราต้องใส่คำสั่งเข้าไป โดยที่ โดยที่อะไรครับ โดยที่การใส่คำสั่งของเราเนี่ย มันจะโดนเป็นคำสั่งสำเร็จรูปมาอยู่แล้ว เราแค่อะไรครับ ในหน้าจอมันจะมี กล่องเครื่องมือฝั่งซ้าย แล้วก็มีพื้นที่ฝั่งขวานะครับ เราทำการแดกลากหรือว่ากดเมาส์ค้างนะครับ เพื่อจะอะไรครับ เพื่อนำคำสั่งเนี้ย มาต่อ มาต่อนะครับ เพื่ออะไรครับเมื่อเรารันโปรแกรมพอต่อเสร็จเรากดอะไรครับกดตกลงกด เริ่มนะครับตรงนี้เมื่อเราต่อ กดคำว่าเริ่ม นะครับตัวการ์ตูนมันก็จะเริ่มเดินตุ๊ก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 ตามที่เรากำหนดให้มันเดินไปข้างหน้าไปข้างหลังไปข้างๆนะครับ นะ ในการเขียนโค้ดหรือเขียนโปรแกรมนะครับก็คือการเอาคำสั่งสำเร็จรูปนั่นแหละมาต่อต่อต่อกันนะครับซึ่งเราจะกำหนดนะครับด้วยตัวของเราเองนะครับ อันนี้แค่เป็นอธิบายคร่าวๆก่อนเนาะนะครับอันนี้ยังไม่ได้ลงลึกอะไรมากนะครับเพื่อให้เด็กๆเข้าใจนะครับ ตัวอย่างความซับซ้อนของมันเนี่ยตัวเนี้ยโปรแกรมมันก็จะยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับคือเราต้องกำหนดยังไงให้ Angry Bird เดินหนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆนะครับให้เดินกี่ครั้งเพื่อจะไปให้ถึงจุดหมาย คือปัญหา ตัวนี้นะครับ โดยอะไรครับ เราจะสามารถเขียนเป็น flowchart ออกมาได้อย่างนี้นะครับตัวส่วนของ flowchart เนี่ยคุณหนุ่มสอนไปแล้วในในสัปดาห์ที่ผ่านๆมานะครับแต่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องของ flowchart นะครับ เรามาโฟกัสตรงที่ทำยังไงเราจะเขียนโปรแกรมหรือวางคำสั่งให้ Angry Bird มันเดินไปตามทางที่เราต้องการ ใช่ไหมครับ โดยการวางชุดคำสั่งนะครับก็คืออะไรฮะเอาคำสั่งฝั่งนี่นะที่คุณหนุ่มอธิบายไปเมื่อกี้เอาคำสั่งมาต่อกันต่อกันลากมาต่อกันได้นะครับ ลากมาต่อกันได้นะครับ ลองเล่นดูนะครับตัวไหนผิดพลาดไม่เป็นไรใช่ไหมเพราะเราสามารถดึงออกได้การดึงออกก็คืออะไรครับก็คือ กดตัวนี้ปุ๊บแล้วก็ย้ายมันกลับมาย้ายมันกลับมาย้ายมันกลับมามันก็คือการลบคำสั่งนะครับแต่ที่สำคัญคือเราทำเสร็จแล้วเราอย่าลืมนะครับลองกดปุ่มปุ่มอะไรครับปุ่มเริ่มต้นตรงนี้มันจะได้อะไรครับ แล้วเราก็สังเกตด้วยว่ามันโดดไปยังไงมันจะโดดไปนี่ไปซ้ายไปขวาอยู่ที่อะไรครับอยู่ที่คำสั่งที่เราลากไปต่อต่อกัน ลองเล่นดูนะไม่ต้องซีเรียสนะครับ อันนี้จะไปเกี่ยวเนื่องกับใบงานที่ครูหนุ่มจะให้ทำนะครับ เด็กๆนะครับก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์อะไรครับ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี เลือกคอร์สที่สอง แล้วเลือกอะไรครับบทเรียนที่หก มันจะเจอหน้านี้นะครับก็คือเข้าไปเสร็จปุ๊บ ไปคอร์สที่สองนะครับไปคอร์สที่สองพอเข้าไปคอร์สที่สอง แล้วก็เลือกอะไรครับบทเรียนที่หกมันก็จะเป็นนะครับ เป็นหน้าตัวนี้นะนะครับเป็นหน้าตัวนี้เลยนะครับแล้วลองเล่นดู ไม่ต้องซีเรียสนะครับค่อยๆเล่นไปนะครับการเรียนรู้สิ่งเหล่านี้นะครับ เราต้องฝึกบ่อยๆนะครับ อดีตเราเคยเป็นแค่ผู้เล่น ผู้เล่นเกมใช่ไหมครับวิชาวิทยาการคำนวณจะฝึกให้เราคิดมากขึ้นเรื่อยๆเป็นการวางแผน เป็นการเขียน flowchart ตอนนี้เราอะไรครับเราเป็นผู้สร้างเกมแล้วนะเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนกำหนดให้ Angry Bird มันเดินถูกต้องไหมลูก โดยที่เราเอาชุดคำสั่งฝั่งซ้ายเนี่ย เอามาเติมใส่ฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งขวากำหนดให้มันเดินไปที่เป้าหมายให้ได้ นะครับ ลองเล่นดูนะครับหากมีข้ออะไรสงสัยก็ทักมาที่ไลน์ส่วนตัวครูหนุ่มก็ได้หรือว่าถามที่ครูประจำชั้นเราก็ได้นะครับ นะครับอ่าอันนี้เป็นกิจกรรมที่ให้สังเกตนะครับ ก็เขียนเนื่องจากเมื่อกี้แหละเข้าไปที่เว็บไซต์ตรงนี้เหมือนเดิมเป๊ะเลยแล้วก็เข้าไปคอร์สที่สองเลือก เลือกบทเรียนที่หกนะครับ มันก็จะเป็นอะไรครับเป็นหน้าต่างโปรแกรมเมื่อกี้เลยที่ให้ดูนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ทุกขั้นตอนที่เราทำมาทั้งหมด ให้นักเรียนสังเกตด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเราต้องรู้จักสังเกต นะครับ เดี๋ยวไปดูที่สุดท้ายสุดท้ายมาดูที่ใบงานนะครับในสัปดาห์ที่เจ็ด นะครับอันนี้ใบงานครูหนุ่มไม่ได้ทำอะไรยากเลย แค่อะไรครับแค่นักเรียนเข้าไปที่เว็บไซต์ที่บอกเมื่อกี้นะครับแล้วเข้าตามขั้นตอน นะครับเข้าตามขั้นตอน แล้วอะไรครับ แล้วลองไปเลื่อนดูเฉยๆไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับถ้ามันอะไรครับถ้ามันผิดก็แค่ย้ายคำสั่งกลับ หรือว่าเราอยากลองผิดลองถูกเราก็ลองดึงดูนะครับนี่สามารถเล่นได้บนสมาร์ทโฟนโทรศัพท์คุณพ่อคุณแม่บน iPad บนอะไรครับบน คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับและที่สำคัญสิ่งที่ครูหนุ่มอยากให้ทำนะครับ หลังจากที่นักเรียนลองเล่นดูแล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับให้นักเรียนนะครับครูหนุ่มขอความร่วมมือให้นักเรียน ตอบคำถามตรงนี้ให้ครูหนุ่มหน่อยนะครับตอบคำถามตัวนี้นะครับ ตอบคำถามเสร็จแล้วที่สำคัญเลยสิ่งที่ขาดไม่ได้คืออย่าลืมบอกชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ตัวเองให้ชัดเจนเพราะตัวนี้พลาดกันเยอะ ทำงานมาอย่างดีมากแต่อะไรครับแต่ไม่ยอมบอกชื่อตนเองครูหนุ่มเลยให้คะแนนไม่ถูกเลยแม้กระทั่งเลขที่ห้องยังไม่เขียนเลยนะครับขอกำกับตัวนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ตัวเองด้วยครูหนุ่มจะได้ให้คะแนนถูกนะครับอย่าลืมนะครับครูหนุ่มเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเข้าโดยอะไรก็ได้ก็คือโทรศัพท์มือถือ iPad iPhone คอมพิวเตอร์นะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นสื่อการเรียนการสอนวิชาวิทยาการคำนวณที่ครูหนุ่มสอนอยู่นะครับลองเข้าไปเล่นดูเราเริ่มจากคอร์สที่สองก่อนนะไปเรื่อยๆนะครับอ่าสัปดาห์นี้ครูหนุ่มฝากไว้เพียงแค่นี้ไปฝึกเล่นแล้วก็ตอบคำถามตัวนี้และส่งใบงานกลับมาไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับ อ่ะไปเป็นผู้สร้างเกมกันนะครับ สัปดาห์นี้ สวัสดีครับ